เราอยู่ที่ Durango นะคะ อันนี้เป็น courthouse มาจอดที่หน้า courthouse พอดีเลย ฝนกำลังจะตก แต่ว่าเราจะไปหากาแฟก็เลย แวะดูเมืองซะหน่อย มีมหาวิทยาลัย แล้วก็มีโรงพยาบาล รอบๆก็เป็นภูเขาหินสีดำแบบนี้นะคะ แบบ ในเมืองก็ต้องจ่ายเงินนะคะ 8 to 6 p.m. What time is it now? เราได้ free parking นะคะวันนี้ อ้าวสุดยอด เดี๋ยวเราจะพาไปดู historical area.
You go to the distillery, you get a tasting room, okay?
If you get sample, you have to pay or no?
I don't know. Sometimes they give you free to try and sell.
We get into the wine tasting and nobody. And then we walking out, somebody came. So we continue walking out.
Doesn't
อันนี้
store.
อันนี้อะไรอ่ะ
There you go.
Enjoy the river salt view. อ๋อ activity นะคะให้ทำ
These are actually better than that's why he's out of
This one is more reasonable price than the Rocky Mountain area.
Yeah.
Yeah, it's not bad.
Yeah.
ในร้านอาหาร แล้วก็เครื่องดื่ม ถนนนี้โล่งมากแล้วก็เงียบมากเป็นโซนธุรกิจ Clean Street, yeah.
Residential construction, design build. A lot of architects and builders here, huh?
You can do business here, babe. Ooh, let's go check it out. เป็น kiosk ขายอาหาร แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย เราจะมากาแฟ อันนี้ โอ้ย ตรงนี้มี live music ด้วย นี่คือร้านพิซซ่านะคะ แล้วก็นี่คือเมนู แล้วเขาใช้ไม้ในการอบ ตรงนี้ก็เป็นเตาพิซซ่า พอมันสุกแล้วเนี่ย เขาก็จะเอามาหั่นใส่กล่องให้ลูกค้า ก็คือดำๆนั้นนะคะ ก็คือเตาอบ
Like.
My husband gonna buy me ice cream. He is very kind. นี่เราก็ไม่เจอร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ Close. เหมือนปิดแล้ว เห็นป้ายบอกว่าปิด ดอกไม้สวยๆ They close, babe. I saw the sign. Here the sign, they say close. เอา parking lot มาเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านค้า realtor เยอะมาก บ้านมีหลายราคา ร้านไอติมนะคะ น่ารักมาก แย่งกาแฟพี่หล่อมา ขอชิมนิดเดียว ประมาณว่าเอาไปเถอะกูรำคาญอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเมือง Durangco นะคะ เป็น downtown เมืองใหญ่มาก บรรยากาศน่าอยู่ทีเดียว ช่วงนี้ไม่หนาว ร้านทั่วไปก็ปิดเร็วนะคะ อันนี้ร้านอาหารก็จะเปิดนาน Oh, this one still open. ข้ามถนนนะคะ ก็จะมีไฟบอกให้ข้าม เป็นไฟเดินสีขาว ที่เมืองก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้ เขามี trolley stop ด้วยนะคะ ขึ้นไปฝั่งโน้นนะคะ สะอาดมากมาฝั่งนี้เริ่มเก่า This area, I think, historical area เนาะ
What?
Historical area. It look old now.
Yeah. Here. Where's the train station?
Oh, Durango at Silverton Station. That's nice. People just waving, not even look at you. Red Mountain, huh? Ah. End of the train. โรงแรมนี้เก่ามากเลย
It's 120 years old.
That's why it looks so old. ตึกนี้ก็เก่า since 1913 See? ตรงนี้ก็ตั้งแต่ปี 1968 Oh, this is a restaurant and beer. Look at that. อันนี้เก่ามากเลย What is that called? Roadhouse. นี่คือโรงแรมนะคะ ถนนนี้ก็คือน่าเดินสุดแล้ว เพราะว่าเป็น historic กันก็จะเห็นมีความ antique มีความคลาสสิกอยู่ ไม่มีคนขโมย โอ้ คาเฟ่ให้นั่งดื่มได้
See the Indians?
อ่า
Horse and buggy.
ตึกเหมือนหินเลย Red Rock. People like it maybe?
What?
Cannabis.
That's why it's legal in the state. Yeah.
Second Avenue.
Made this coffee.
อ่าฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่รถแล้ว 3 ชั่วโมง แล้วก็ให้เอาหน้ารถเข้าอย่างเดียว
After you,
Thank you, baby.
my beautiful wife.
Oh, they have concert too.
More livable.
Yeah, it's still alive.
More rain. Got ski time.
Not. This one keep out dog.